ผมพยายามเลิกอ่านซัยยิดินานะ ในละหมาดมาระยะหนึ่งแล้วแต่บางครั้งก็เผลออ่านไปบ้างจะเป็นอะไรไหมหมายถึงในตะชาฮุดหรือเปล่าอาจารย์นะ
ครับมองอย่างนั้นแหละนะ
อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดนี่
คนที่เคยติดมากว่าจะเลิกได้เนี่ยมันมันยากพอสมควร
อืม ครับ อืม
นะ
พอท่องจำกันมานะอาจารย์เวลาตอนมาถึงมาอ่านแล้วก็จะเลิกตัดอะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันยากนะอาจารย์
ครับ อืม
ครับ เป็นไรไหมอาจารย์อย่างเงี้ย
บิสมิลลาห์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลานบีนะมุฮัมมัดก็ ดีแล้วครับที่พี่น้องพยายามพยายามตัดไอ้ของที่ มันไม่ได้มีในคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่า หลักสูตรในการละหมาดเนี่ยเราต้องใช้สูตรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศ็อลลูกะมารออัยตุมูนีอุศ็อลลีพวกท่านนั้นหลายต้องพยายาม ละหมาดนะ จงละหมาดเหมือนกับที่พวกท่านทั้งหลายเห็นฉันละหมาดฉะนั้นซอฮาบะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาเห็นรายละเอียดการละหมาดเนี่ยเขารายงานมา อย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยฉะนั้นสำนวนในในขณะที่รอซูลอ่านต้นที่รอซูลอ่านแม้กระทั่งละหมาดกลางวันเนี่ยเขายังที่ไม่มีเสียงนะซอฮาบะห์เขายังไปสืบค้นจนกระทั่งรายงานว่ารอซูลอ่านแบบนี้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  ฉะนั้นริวายะห์บางริวายะห์ที่มีรายงานว่ารอซูลอ่านซัยยิดินาด้วยเนี่ยอันนี้มีปัญหานะครับอุลามะส่วนใหญ่ในศาสตร์หะดีษนี่เขาวิจารณ์ว่าเป็นหะดีษที่มีปัญหามีอิบติรอบนะแล้วก็ไปไปค้านไปขัดกับหะดีษบทที่ซอฮีฮ์กว่าหลาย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 เหตุผลหลายละเอียดละเลย นะครับแม้กระทั่งเชคอัลบานีนะครับที่ทราบมาก็คือท่านเองเนี่ยอาจจะมีมุมมองยอมรับหะดีษบทนี้แต่ว่า
ครับ
คนที่อยู่ในสายของท่านเองนะคนที่ยึดในแนวทางวิธีการมันฮัจเดียวกับท่านเนี่ยหลายคนเองก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ท่านวินิจฉัยออกมาว่าหะดีษเรื่องซัยยิดินาที่มีต้นเดียวโผล่มาต้นเดียวต้นนี้นะครับว่าว่าสามารถเอามาปฏิบัติได้นะเพราะว่าหะดีษบทเนี้ยในมุวัตตะในอะไรที่เขารายงานกันจริงๆที่ที่เป็นนุสคอเป็นต้นฉบับจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีรายงานในในในลักษณะว่าให้ใส่ซัยยิดินาแต่อย่างใดทั้งสิ้น
อืม
นะมันมีรายละเอียดของเขาทางวิชาการ
ครับ อืม
ฉะนั้น ที่ซอฮาบะห์รายงานมาจากคำอ่านของรอซูลที่ได้ไปได้ยินเนี่ยซึ่งอัตตะฮิยาเนี่ยรอซูลอ่านอะไรอ่านในละหมาดอ่านค่อย ใช่ไหมครับอ่านค่อยแต่ซอฮาบะห์ก็ไปตามไปสืบมาว่ารอซูลอ่านแบบนั้นแบบนั้น
อืม
แล้วเอามารายงานให้เราฟังฉะนั้นเราจะไม่สงสัยว่าสิ่งที่ซอฮาบะห์รายงานงานครบไม่สงสัยไม่ครบมึง ต้องครบนะครับแล้วก็สมบูรณ์ด้วยฉะนั้นเมื่อรายงานครบแล้วสมบูรณ์แล้วเราอย่าไปต่อเราอย่าไปไปเพิ่ม
อืม
นะไปไปไปเสริมตรงนั้นเติมตรงนี้แล้วเราก็เข้าใจว่าพอเราเสริมไปเนี่ยมันทำให้ดูดีขึ้นอีกเยอะเลย นะทำให้ทำให้ดูดูดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยพอใส่ไซดีนาขึ้นไปเนี่ยโอ้โหสามันจังเลยพี่น้องลองคิดในมุมกลับกับเอถ้าถ้าอย่างที่เราใส่ไปแล้วมันดีและไอ้อย่างที่ไม่ใส่อะ แสดงว่ามันไม่ดีเอ๊ะที่นบีอ่านยังไม่ใส่มาซอฮาบะห์อ่านยังไม่ใส่รายงานมายังไม่ใส่เนี่ยของซอฮาบะห์นี่สู้เราไม่ได้ละ
อืม ครับ
นะคนละมาตรฐานกับเราเลยถ้าถ้าพี่น้อง
อืม
คิดแบบนี้นี่เจ๊งโบะเลย งั้นที่พี่น้องตัดสินใจถูกแล้วนะครับเราต้องพยายามเลิก ไอ้ที่เรียนมาสมัยก่อนท่องมาสมัยก่อนเขาให้มีซัยยิดินาเขาให้มีนู่นมีนี่อะไรเนี่ยนะครับ พี่น้องพยายามตัดออกไปนะให้เหมือนให้เหมือนกับที่รอซูลละหมาด นะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่พี่น้องทำถูกแล้วส่วนไอ้บางครั้งไอ้ที่เราอ่านมาจนกระทั่งติดลิ้นติดติดปากมามาเนี่ย พอมาถึงวันหนึ่งอ่านอ่านเผลอหลุดออกมามากอะไรเงี้ยก็เลยตามเลยไป แต่ว่าผมแนะนำให้พี่น้องย้อนใหม่ ยกตัวอย่างเช่นสมมติพี่น้องอ่านมาตั้งแต่แรก อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดเอาละเอายังไม่มีมุฮัมมัดนะไม่มีไซยิดินาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีม วะบาริกอะลาไซยิดินามาเผลอไซยิดินาตอนจะจบนี่แหละ
ครับ
พี่น้องพอถึงอ้าวตายเลยเราเราใส่ไซยิดินาไป
อืม
ให้พี่น้องย้อนกลับมาอีกนิดนึงมาเริ่มต้นใหม่อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาวะบาริกอะลามุฮัมมัดใหม่ไอ้ตรงที่ไซยิดินาเมื่อกี้โละโละโละไม่เอาวะบาริกอะลาไซยิดินาเนี่ยไม่เอาละก็เอาใหม่ย้อนมาตั้งต้นใหม่วะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอะฮลิอิบรอฮีมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีดแบบเนี้ย ย้อนมานิดนึงอ่านให้มันถูกใหม่ไอ้ที่เราอ่านพลาดไปก็ไม่เป็นไร
อืม
เลยตามเลย
ครับ